โรงเรียนบ้านบะไห สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต สาม ที่ตั้ง บ้านบะไห หมู่ เจ็ด ตำบลห้วยยาง อำเภอโขงเจียม เนื้อที่ สามสิบเจ็ด ไร่ สามงาน เจ็ดสิบเก้า ตารางวา เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน แปด ห้อง มีอาคารเรียนถาวร สาม หลัง โดยมี นางสุพรรณภรณ์ สิทธิแต้สกุล เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คน
ข้อมูลผู้รับการประเมิน ชื่อ นางสุพรรณภรณ์ สิทธิแต้สกุล อายุ ห้าสิบแปด ปี เริ่มปฏิบัติหน้าที่วันที่ สิบ เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ตำแหน่ง อาจารย์หนึ่งระดับสาม อำเภอโนนสุวรรณ จังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านบะไห อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ สิบสอง เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อายุราชการ ยี่สิบสาม ปี
การศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนยโสธรพิทยาคม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนยโสธรพิทยาคม ปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต คหกรรมศาสตร์ วิทยาลัยครูอุบลราชธานี ปริญญาโท ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา
การจัดระบบการประกันคุณภาพในสถานศึกษา ขบวนการดำเนินงาน ประชุมชี้แจงวางแผนการพัฒนา แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน กำหนดจัดทำมาตรฐานสถานศึกษา นิเทศติดตามตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง นำผลการดำเนินงานมาสรุปและพัฒนาต่อไป จัดประชุมผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง
ได้รับความร่วมมือและสนับสนุนจากผู้ปกครองนักเรียนในการระดมทุนสร้างถนนคอนกรีตเพื่ออำนวยความสะดวกให้นักเรียนโรงเรียนบ้านบะไห
วิสัยทัศน์ พันธกิจ วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านบะไห ภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดการศึกษาให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาครู มุ่งสู่คุณภาพผู้เรียน ขบวนการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านบะไห หนึ่ง ประชุมผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการพัฒนา สอง จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาในระยะ สาม ปี สาม จัดทำแผนประจำปีการศึกษา สี่ กำกับติดตามตรวจสอบการดำเนินงานตามโครงการ ห้า รายงานผลการดำเนินงาน
ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้
การบริหารการจัดการเรียนรู้ จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรปฐมวัย หลักสูตรต้านทุจริต หลักสูตรท้องถิ่น หลักสูตรโรงเรียนรอบรู้สุขภาพ สาม ด้าน โดยผ่านความเห็นชอบคณะกรรมการสถานศึกษา
กิจกรรม ทำขนมโดนัท กิจกรรม ทำสบู่ กิจกรรม ปลูกผักดำนา กิจกรรม ตัดผมนักเรียน หลักสูตรโรงเรียนรอบรู้สุขภาพ สาม ด้าน ด้านที่ หนึ่ง กิจกรรมทางกาย กิจกรรมขยับกายวัยใสบะไหพอเพียง กิจกรรมแม่ไก่ดำขยับกาย ด้านที่สอง ทันตะสุขภาพฟัน กิจกรรม ยิ้มสวยสดใสบะไหฟันดี ด้านที่สาม รอบรู้ด้านโภชนาการ กิจกรรม ธงโภชนาการอาหารปลอดภัยบะไหอินทรีย์ กิจกรรม พีระมิดบะไหโมเดล การบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ ได้จัดหาคอมพิวเตอร์และเครื่องพิมพ์ให้คณะครูและบุคลากร เพื่อใช้ในการสอน โดยได้รับความอนุเคราะห์บริจาคเครื่องคอมพิวเตอร์จากโรงรับจำนำมันนี่โอเค อุบลราชธานี
การจัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง กิจกรรม ประกวดวิชาการ ระดับประถมวัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กิจกรรมการเล่านิทาน ได้รับรางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศ อันดับหนึ่ง ส่งเสริมนักเรียนได้เรียนรู้ปฏิบัติจริง ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง การเลี้ยงหมู ปลาดุก ไก่ดำ และไก่ไข่ การปลูกผักปลอดสารพิษ การปลูกข้าว
ด้านการบริหารงานทั่วไป
การจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมเพื่อให้เกิดความร่มรื่น สวยงาม เอื้อต่อผู้เรียน ทำสวนหย่อมหน้าอาคารเรียน ทำจุดเช็คอิน จัดทำถนนคอนกรีตตามโครงการสร้างถนนเพื่อน้องไม่ต้องลุยโคลน การบริหารจัดการนักเรียนและจัดระบบช่วยเหลือนักเรียน จัดหาทุนช่วยเหลือนักเรียนยากจน เยี่ยมบ้านนักเรียน
ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ
การอบรมพัฒนาสื่อสร้างสรรค์เพื่อการเสริมพลังเครือข่าย ที่โรงเรียนเพียงหลวง สิบสอง
ส่งเสริมและพัฒนาครูในด้านวิชาชีพ รับเกียรติบัตรเชิดชูครูผู้มีผลงานดีเด่น ส่งเสริมครูและบุคลากรในโรงเรียนเข้าร่วมอบรมเพื่อพัฒนาตนเองและนำมาปรับใช้ในการเรียนการสอน ร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา
งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งและนโยบายอื่นๆที่หน่วยงานต้นสังกัดมอบหมายสำเร็จตามกำหนดเวลา การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ปฏิบัติงานในหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ โดยไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตนเพื่อแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ราชการ ปฏิบัติต่อผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ ในการครองตนได้น้อมนำเอาแนวทางตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่เก้ามาใช้ในการดำเนินชีวิตและยึดมั่นในคำสอนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ